สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The New BMW M สี่สี่ศูนย์ ไอ ในรหัส xDrive แบบคูเป้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยหลายท่านนะครับหลายสื่อรอคอยกันมานานนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้ขับนะครับเพราะว่า เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ก็มีมานานแล้วนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีรถ test สักทีนะครับตอนนี้เขาตัดมาให้ลองแล้วนะครับเป็นตัว gen สุดท้ายนะครับของรหัส ซีรีส์ สี่ จี ยี่สิบสอง ด้วยนะครับเป็น LCI จุดสอง ตัวใหม่ model year ใหม่ล่าสุดเลยบอกเลยว่าตัวนี้นะครับมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับพวกจุดดีไซน์ภายนอกนะครับรวมไปถึงตัวเครื่องยนต์ตามสไตล์ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ อยู่แล้วนะครับจัดมาเต็มนะครับวันนี้ผมพาดูรอบคันแล้วก็ไปลองขับกับ New BMW M สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive คันนี้กันเลยครับ มาดูดีไซน์รอบคันกันก่อนเลยนะครับจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยหลักๆนะครับตัวกระจังหน้า kidney grille ขนาดใหญ่ของซีรีส์สี่ยังคงอยู่นะครับแต่จะไม่ได้ดูดุเท่าพวก M สี่ ส่วนตัวผมว่ากระจังหน้าผมชอบ สี่สามศูนย์ ไอ หรือไม่ก็ M สี่ ไปเลยนะอันนี้มันดูแบบเหมือนแค่เป็น slat ตรงๆอ่ะนะไม่ได้มีอะไรมากมายชุดโคมไฟปรับมาใหม่นะครับเป็นแบบสองแฉกอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหมือนเล็บเสือนะครับซึ่งตัวไฟหน้านี้นะครับถ้าท่านเป็นแฟน M นะครับก็จะรู้ว่าเป็นไฟหน้าชุดเดียวกันกับที่ใช้ในเจ้า M สี่ นั่นเอง จัดมาให้ใน เอ็ม สี่ศูนย์ ไอ เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าลูกค้า M สี่ เขาคิดยังไงนะครับแต่ว่าให้มาอย่างเงี้ยเจาะจุดลูกค้า M ได้ดีมากนะครับเขาชอบอะไรแบบเนี้ยไฟหน้าตัวท็อปนะเหมือน M สี่ นะครับแล้วก็ชุดการตกแต่งอ่ะก็จะไม่ดูดุเหมือน M สี่ นะแต่ก็ยังมีพวกรูรับอากาศอะไรต่างๆที่ยังใช้งานได้จริงอยู่นะครับก็จะมีความเป็นชุดแต่ง M นะครับแต่ก็จะไม่ M จ๋ามากขนาดนั้นลงมาดูที่ล้อนะครับก็จะเห็นว่าล้อนะครับขอบ สิบเก้า นะครับเป็นลายใหม่ด้วยสำหรับ เอ็ม สี่ศูนย์ ไอ เลยนะครับแล้วก็ปรับมาเป็นสีดำแล้วนะครับในรหัส LCI II ตัวนี้นะครับสำหรับบ้านเรานะเป็นตัว Black Gloss Individual นะครับด้านในเบรก M ขนาดใหญ่นะครับพร้อมกับเบรกคาลิเปอร์ M ด้วยนะครับสีแดงแบบนี้ดูดุดูเท่แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเบรกเนี่ยดีมากด้วยนะครับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ สอง สอง ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ด้านหน้านะครับก็ยางหน้ากว้างระดับหนึ่งนะครับก็ไม่ได้กว้างมากนะแต่ก็ในรหัสซีรีส์สี่ตัวรถก็ไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับตามภาพนะครับคู่แข่งในบ้านเรานะครับ ซี แอล อี ห้าสิบสาม กับ เอ็ม สี่ศูนย์ ไอ ชนตรงกันเลยนะครับ ซี แอล อี ห้าสิบสาม เขาประกอบไทยนะเขาเลยทำราคามาได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับอันนี้นำเข้าทั้งคันจากเยอรมันเลยนะครับก็จะราคาสูงกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ก็ถ้าท่านเป็นแฟน M ตัวนี้ก็น่ามองอยู่เหมือนกันแหละนะครับและแน่นอนครับรุ่นนี้ไม่ใช่ M แท้นะเขามีแบช M มาให้ด้านข้างเพื่อบอกว่ารุ่นนี้เป็นชุดแต่ง M ดูได้ยังไงว่าคันนี้เป็น M Performance นะครับดูได้จากตรงนี้ครับหูกระจก นะที่มีไอ้แฉกเนี่ยยื่นออกมานะครับเหมือนใน M แท้แหละนะครับแล้วก็สามารถใส่มือเข้าไปได้ถ้ามีกระจกเนี้ยรถคันนี้เป็น M แน่นอนประตูข้างๆบานใหญ่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในตัวใหม่ตามที่ผมพูดไปให้ล้อ Black Gloss มานะครับแล้วก็ชุดแต่งโครมเนี่ยเปลี่ยนเป็น Black Gloss หมดเลยหูกระจกข้างรอบ trim กระจกนะครับแล้วก็มี panoramic glass sunroof บานเล็กมาให้ด้วยนะครับดูยางก่อนด้านหลังกว้างกว่านะสองห้าห้า สามห้า อาร์ สิบเก้า นะครับกว้างกว่าประมาณสามสิบมิลนะสำหรับหน้ายางนะครับด้านท้ายตรงนี้แหละที่เป็นจุดขายของ แอล ซี ไอ Gen สอง Lip Spoiler ด้านบนขนาดเล็กไม่ได้มีอะไร นะ แต่ไฟท้าย นี่คือชุดโคมไฟท้ายที่ใช้ใน M สี่ ซี เอส ตัว LCI หนึ่ง ซึ่งผมบอกเลยว่า BMW M เนี่ยเขาเจาะลูกค้ามาได้ดีมาก ทางแฟนๆ M น่าจะรู้กันว่านี่เป็นชุดโคมไฟที่เป็นเวอร์ชันท็อปสุด ไม่ควรจะเอามาใส่ให้ในตัวล่าง แต่เนี่ยเขาจัดมาให้ใส่ใน เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ คือไม่ธรรมดาและดูเท่ได้ feeling เหมือน M สี่ ซี เอส มากนะครับ ดูดีดูสปอร์ตดูเท่มากนะครับ สเกิร์ตด้านล่างไม่ได้สปอร์ตจ๋าขนาดนั้นนะครับ แต่มีท่อจริงให้ สอง ฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วต้องบอกว่าท่อเนี่ยดังกว่า เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ระดับหนึ่งเลย ไปฟังกันเล็กน้อยครับ ก็ต้องบอกว่าดีไซน์ภาพรวมนะครับดูดีดูสปอร์ตนะครับปรับมาเป็น LCI จุดสอง นี่แล้ว ให้ไฟหน้ากับชุดไฟท้ายมาเนี่ย ถ้าท่านไม่ใช่แฟน M มันก็อาจจะเป็นแค่การปรับเล็กน้อยนะครับ แต่ท่านเป็นแฟนของ BMW M M Division เนี่ย ให้มาแบบนี้ ชุดไฟหน้าไฟท้ายคือแบบโคตรเท่ผมพูดตามตรงเลยเท่มากนะครับ ได้ชุดไฟท้าย M สี่ ซี เอส ชุดไฟหน้า M สี่ ในรหัสแค่ เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ เนี่ยคือแบบเท่มากและ BMW เนี่ยเลือกออปชันมาถูกจุดสำหรับจุดลูกค้าเขามาก ๆ ครับ มาดูใต้ฝากระโปรงของ New M สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive กันเลยนะครับ เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ เครื่องยนต์เดิมที่เรารักกันเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ผมก็ชอบมากนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง Twin Power Turbo รหัส บี ห้าสิบแปด นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ M Performance นะครับ เหมือนใน เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ เหมือนใน เอ็กซ์ สาม เอ็ม ห้าสิบ ครับ แรงม้าสูงสุดนะครับในรหัสของ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ นะครับ สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ บอกเลยว่าเร็วแล้วก็แรงมากด้วยนะครับศูนย์ถึงร้อยในรหัสของ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive นะครับอยู่ที่ สี่จุดห้า วินาทีถือว่าเร็วมากนะครับ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive นะครับที่ส่งผ่านตัวเกียร์ แปด Speed ของเขานะครับ ก็ถือว่ามาแบบครบถ้วนให้มาจัดเต็มเครื่องแน่น ๆ แบบนี้เลยนะครับ แต่แน่นอนว่ายังไม่ใช่ M สี่ นะ ไม่ใช่ เอส ห้าสิบแปด นี่แค่ บี ห้าสิบแปด ครับ แต่แค่นี้แรงเหลือเฟือแล้วนะครับ วิ่งต่อไปที่ top speed ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ล็อกไว้นะ เป็น Electronically Limited นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในรหัสของ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ ที่เพิ่มมาเนี่ยมากกว่าตัว สี่สามศูนย์ ไอ เลยนะครับ คือตัวเนี่ย brace นะครับที่เขาใส่มาเพื่อให้ตัว body เนี่ยมีความแน่นหนามากครับ เห็นไหมแผ่นเหล็กสองฝั่งเนี่ยจัดมาเต็มมากดูดีมากดูสปอร์ตมากเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้เอิร์ธขึ้นมาอยู่ในเจ้า New BMW M สี่สี่ศูนย์ ไอ xDrive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นทรง coupe นะครับทรง สอง ประตูของเขานะครับ ซึ่งตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้เปลี่ยนขนาดนี้นะครับ แต่ก็มีการเปลี่ยนหลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับ ในรหัส LCI จุดสอง ตัวนี้นะครับ ใน model year ใหม่เนี่ยจอ Curve Display เหมือน LCI หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดใหญ่คู่นี้เลยนะครับ Digital Driver Display แล้วก็จอกลาง iDrive แปด ครึ่งตัวใหม่แล้ว การใช้งานนะครับ ระบบ iDrive ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ มี Apple CarPlay Android Auto Wireless มาให้นะครับ ระบบ Air อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ โอ้โห ใช้ยากนิดนึงนะครับก็ต้องปรับตัวกันเล็กน้อยนะครับซึ่งในรหัส LCI ทู ตัวใหม่นี้นะครับก็ได้มีการปรับด้วยนะครับเช่นระบบแอร์เมื่อก่อนจะเป็นที่ปรับธรรมดา อันนี้เขาเอาแอร์ไปซ่อนอยู่ด้านในนะครับแล้วก็มีไอ้แท่งสีเงินเนี่ยปรับ manual ได้นะครับก็ปกติอยู่ตรงกลางนะครับเป็นลายคาร์บอน Kevlar หมดแล้วนะครับแบบ glossy นะครับเป็นสีสะท้อนแสงนะครับในรุ่นของรหัสที่เป็นตัวของ เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ ตัวนี้ ระบบ iDrive สั่งการปกตินะครับมีแท่น iDrive Controller ตรงนี้นะครับรวมไปถึงตัวคันเกียร์ Electronic Shifter เข้าเกียร์ออกเกียร์ง่ายดายนะครับโหมดการขับขี่นะครับใน เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ ยังเป็นปกติอยู่นะครับมี Sport Sport Plus นะครับ Sport Individual นะครับ เอ่อแล้วก็มี Comfort ปกตินะครับแล้วก็ Eco Pro เนาะประมาณนี้เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold ครบถ้วนนะครับแล้วก็ใน เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ นะครับกล้องรอบคันมีมาให้นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับภายในก็ออปชันจัดมาเต็มนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวนำเข้านะครับเขาเลยต้องเอาออปชันมาสู้ ซี แอล อี ห้าสิบสาม นั่นเองนะครับลำโพง Harman Kardon Head Up Display นะครับเบาะแบบกึ่ง Bucket Seat นะครับหลังคา Panoramic Glass Sunroof กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ระบบ Safety ครบถ้วนนะครับ Blind Spot Monitoring Adaptive Cruise Control ถึงจุดหยุดนิ่งเป็นแบบ Stop and Go นะครับแต่ว่าไม่มีตัว Lane Keeping นะใน เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ นะครับ Front Collision Warning พร้อมตัว Braking System นะครับ Rear Collision Side Assist ครบถ้วนเลยนะครับแต่ที่ปรับเห็นได้ชัดแน่นอนใน LCI จุดสอง เนี่ยคือระบบแอร์ทั้งตรงกลางแล้วก็ด้านข้างไปเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับ ตอนนี้ครับเอิร์ธขึ้นมาอยู่ในเจ้า New BMW M สี่ สี่ ศูนย์ ไอ xDrive เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในรหัสของตัว Series สี่ นะครับในรหัส M เขาเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับในเจ้าตัว เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ จี ยี่สิบ นะครับจากโหมด Comfort เลยเนี่ยนะครับรู้สึกได้เลยว่าตัวช่วงล่างมีความแข็งมีความกระด้างกว่าตัว เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ ระดับหนึ่งเลยนะครับตัว สี่ ประตูตัวรุ่นพี่ของเขาเนี่ยในตัวของ สี่สี่ ศูนย์ ไอ เองนะครับตัวระบบการขับขี่ระบบช่วงล่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแค่ปรับมาเป็นในบอดี้ของ Series สี่ นะครับก็จะมีความสั้นลงนะครับแล้วก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ xDrive เช่นเดียวกัน นะครับแต่ณที่นี้นะครับตัว เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ เนี่ยนะครับตัวเลขศูนย์ถึงร้อยก็เร็วกว่านะครับตัวของการขับขี่ผมว่าสนุกกว่าด้วยนะครับในบอดี้ที่สั้นกว่านะครับ ผมเอาในด้านการขับขี่ความมั่นใจเนี่ยตัวนี้ขับมั่นใจกว่าเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะว่าพอบอดี้สั้นลงนะครับน้ำหนักเบาลงเล็กน้อยเนี่ยทำให้การขับขี่ มีความสนุกมีความ pointy นะครับหรือว่าไปตามมือได้เร็วขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับก็เครื่องยนต์เดิมนะครับ บี ห้าสิบแปด ของเราแหละนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตร หก สูบเรียง Twin Power Turbo นะครับแรงม้าสูงสุด สามร้อยแปดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ก็ยังคงแรงเหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ แปด Speed Automatic Transmission นะครับ ขับเคลื่อนไปที่ สี่ ล้อระบบ X-Drive นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับในรถยนต์รุ่นอื่นๆ ในรหัส สาม กับ สี่ เนี่ยนะครับ ที่เป็น Rear Bias นะครับ ถ้าเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ก็จะเป็นเน้นการขับขี่ที่ล้อหลังนะครับ นี่แค่ในโหมด Comfort นะ พวงมาลัยมีน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ ก็เบาแหละนะใน Comfort แต่ว่าก็มีน้ำหนักอยู่ ระบบเครื่องแรงเหมือนเดิมนะครับ ในรหัส แอล ซี ไอ ทุกรุ่นก็มีระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ตัวของรถยนต์ภายในที่มาเป็น แอล ซี ไอ Gen สอง เนี่ยนะครับ ก็จะมี Curved Display อยู่แล้วนะครับ เหมือน แอล ซี ไอ Gen แรก แต่ว่าปรับระบบแอร์เนี่ยเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ จะไม่ใช่ตัว ที่มันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ อันนี้ระบบช่องแอร์เขาซ่อนไปแล้วก็มีตัวอีไม้แท่งเนี่ยเอาไว้ขยับได้นะครับ ซึ่งก็เป็นดีไซน์ทำให้ภายในรถดู simple นะครับ ดูเรียบง่ายนะครับ บางคนอาจจะชอบนะครับที่มันไม่ได้มีแบบว่าเส้นสายอะไรมากมายแล้วดูเรียบๆแบบนี้แหละแต่ส่วนตัวผมชอบแบบเก่ามากกว่า พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยใหม่นะครับ พวงมาลัยเหมือนกันกับในใช้ในรหัส ห้า กับ เจ็ด ใหม่นะครับ กรอบพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ตัวกลางเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ แต่ว่าพวกปุ่มนะ ปุ่มข้างๆอ่ะด้วยความที่ตัว สี่ กับ สาม ยังเป็น gen เก่าอยู่เขาเลยต้องใช้ปุ่มเดิมอยู่นะครับ ไม่ใช่ปุ่มใหม่เหมือนในซีรีส์ห้ากับซีรีส์เจ็ดนะครับที่เป็นปุ่มแบบแก้วๆอ่ะนะเหมือนคริสตัลอ่ะนะครับ อันนี้ยังเป็นปุ่มพลาสติกเหมือนเดิมอยู่ นอกจากนั้นแล้วนะครับบนพวงมาลัย Paddle Shift มีมาให้ครบถ้วนนะครับ ภายในนะครับออปชันเต็มเหมือนเดิมนะครับระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ Head Up Display มีมาให้นะครับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับตัวเบาะนะครับเป็นกึ่ง Bucket Seat นะครับก็จะค่อนข้างคล้ายเคียงกับเบาะใน เอ็ม สอง แหละนะครับแต่ว่าใน เอ็ม สอง เขาจะมี feeling ที่โอบกระชับมากกว่าเล็กน้อยนะครับก็ยังไม่ถึงคาร์บอนที่เป็นคาร์บอน bucket seat นะครับแต่ว่าก็เป็นตัวเบาะที่สปอร์ตมากกว่าซีรีส์สี่ตัวปกติแน่นอนนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ขับ จี ยี่สิบสอง นะในรหัสซีรีส์สี่เนี่ยมาครบทุกรุ่นแล้วนะครับ สี่สามศูนย์ ไอ สี่สองศูนย์ ไอ และก็ เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ เนี่ยผมว่าผมชอบในตระกูลซีรีส์สี่ผมชอบ สี่สามศูนย์ ไอ มากสุดนะเอาจริงเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับ ในราคาขนาดนี้ผมว่าซื้อ เอ็ม สอง ดีกว่าจบด้วยนะครับขับหลัง ก็ไม่เป็นไร นะครับถ้าท่านเป็นคนขับรถ M อยู่แล้วนะครับขับหลังคือไม่ใช่ปัญหาเลยขับสนุกกว่าด้วยนะครับแล้วก็มี drift ได้ด้วยนะครับอันนี้จะขับสี่นะครับมันจะไม่สามารถปลดได้เหมือนใน ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะที่มี Drift Mode นะครับที่สามารถปลด Axle หน้าได้นะครับเพื่อเป็นตัวขับหลังอย่างเดียวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขับสี่ full time นะครับถึงแม้จะเป็น rear bias ก็ตามแต่ผมว่า drift ยากหน่อยแต่ข้อดีของ เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ เลยนะครับคือว่าได้เครื่อง บี ห้าแปด แรงทุกคนรักนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ X-Drive บี เอ็ม ดับเบิลยู ขับสนุกอยู่แล้วแต่ถ้าส่วนตัวผมมาราคามันห้าล้านกว่าอย่างเงี้ยผมว่าไปซื้อ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ จบกว่าได้ตัวรถสี่ประตูนั่งได้หลายคนนะครับเครื่องแรงเหมือนกันระบบครบถ้วนแบบนี้นะครับแต่ว่า ถ้าอยากได้เท่ อยากได้ feeling ของ Series สี่ ที่เป็น เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ แต่ไม่ต้องการจ่ายถึง M สี่ นะครับตัวนี้ก็มีให้ท่านเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะครับ เพราะตัวนี้นำเข้าทั้งคันนะครับไม่เหมือน ซี แอล อี เพราะบ้านนู้นเขาประกอบไทยนะอันนี้นำเข้าทั้งคันนะครับ ก็งานประกอบเนี่ยรู้สึกเนี้ยบกว่าซีรีส์สามนะถ้าเอาจริงเทียบกับ เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ ตัวงานประกอบของเขาผมว่าเนี้ยบกว่านะครับแต่ว่าก็เป็นการแตกต่างกันที่เล็กน้อยมากนะครับบางคนอาจจะไม่รู้สึกหรอกนะครับ แต่ถ้าถามผมผมว่าถ้าท่านอยากซื้อก็ซื้อได้นะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ขับแล้วไม่เหมือนใครนะบนถนนท้องถนนบ้านเราเนี่ยนะครับ เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ ไม่ค่อยเห็นกันผมเคยเห็นในบ้านเราสองคันน่ะบนถนนน่ะมากสุดเลยไม่ไม่เคยเห็นมากกว่านั้นแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในรถนะครับที่ท่านไม่อยากจะเหมือนใครก็เลือก เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ ได้นะครับ xDrive ด้วยนะครับคันนี้มากับ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับก็ยางเกาะถนนดี นะครับตัวพวงมาลัยเนี่ยใช้งานได้ ค่อนข้างที่จะ pointy ดีนะครับไปตามมือมากนะครับหมุนพวงมาลัยนิดเดียวคือไปทั้งคันเลยนะครับอ่าผมเข้า sport mode ให้นะเนี่ย Sport Plus ด้วยนะครับผมจะไม่เหยียบมากนะตัวรถยังไม่ run-in นะครับผมจะไปคร่าวๆก่อนนะเหยียบไปครับ แปดสิบเก้าสิบร้อย ร้อยสิบร้อยยี่สิบผมเหยียบประมาณครึ่งคันเร่งนะ ไม่อยากเกินรอบ run-in เขาเสียงท่อเนี่ยดังกว่าใน เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ นะส่วนตัวผมว่าอาจจะเป็นที่ว่าตัวท่อของเขามันไม่ต้องไปไกลถึงสุดรถนู่นนะท่อมันอยู่แค่ หลัง เอ่อเบาะนี่เองนะครับเพราะว่าตัวรถสั้นกว่าพวงมาลัยหนักขึ้นนะครับตัวช่วงล่างเป็น M Adaptive Suspension นะครับก็ปรับให้แข็งขึ้นนะครับแข็งเลยแหละนะครับใน เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ เนี่ย นะครับเวลาปล่อยมี backfire นะครับ ซึ่ง backfire คันนี้ backfire จริงนะไม่เหมือน เอ็ม สาม สี่ ศูนย์ ไอ นะครับ เอ่อซึ่งเนี่ยเข้าโค้งผมเข้าร้อยหนึ่งเลยอะให้เต็มที่ Pilot Sport โฟร์ เอส คือแบบเนี้ยติดกับถนนแน่นสบาย เปลี่ยนเกียร์ ไว ฉับพลัน ขับสนุกนะครับ ผมขอไม่ใส่เต็มมากนะเพราะว่ารถยังไม่ run-in นะครับเนี่ย คือแบบเข้าโค้งสนุกนะครับพวงมาลัยแน่นหนา ขับสนุกดีเลยแหละนะครับอาจจะแบบว่ากั้นใจนิดนึงนะครับอยากจะเหยียบมากกว่านี้แต่ว่ารถมันวิ่งไปเพิ่งเจ็ดร้อยโลผมไม่กล้าใส่เต็มนะครับก็ ผมให้ได้ประมาณนี้แล้วกัน นะครับเข้าโค้งแม่นยำตะกี้ร้อยกว่าสาดฟาดเข้าไปโอ้โหแบบ นิ่งไม่มีเทไม่มีท้ายปัดแล้วก็ไม่มีสาดออกโค้งเลยนะครับคือแบบดีมากนะครับตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของเขา xDrive เซตมาดีมากนะครับเป็น Rear Bias ตามที่ผมกล่าวไปนะครับเน้นขับที่ล้อหลัง นะครับทำให้เวลาเปลี่ยนเลนนะครับทำให้เวลาออกจากโค้งใส่โค้งไปเต็มมากแล้วก็ออกได้เร็วมากด้วยนะครับบอกเลยว่าขับคันนี้ขับสนุกแน่นอนซึ่งผมว่าในรหัส เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์ ไอ xDrive ใน LCI จุดสอง คันนี้นะครับ model year ปีใหม่เนี่ยนะครับน่าสนใจมากขึ้นรวมไปถึงมากับการปรับแต่งด้านนอกนะครับที่ให้ไฟหน้าเหมือน M สาม กับ M สี่ และไฟท้ายเหมือน M สี่ ซี เอส มาเนี่ยผมว่าให้รถมันดูราคาแพงมากขึ้น ดูตอบโจทย์หลายท่านมากขึ้น แล้วก็บอกเลยว่าให้พวก การปรับแต่งไฟท้ายไฟท้ายมาเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้า M แน่นอนนะครับเขาเจาะลูกค้าเขาได้เป๊ะจริงๆนะครับท่านอยากได้ feeling นี้อยากได้ look นี้อยากได้การขับขี่สนุกแบบนี้ เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ xDrive จัดมาเต็มและครบถ้วนมากเลยครับในราคา ห้าล้านกว่าบาทของเจ้า New เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ xDrive คันนี้ครับ เป็นกันบ้างทุกคนสำหรับ New BMW M สี่ สี่ ศูนย์ i xDrive ตัวนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ และแน่นอนว่าคู่แข่งชนตรงเขาในบ้านเรานะครับ คือ Mercedes เอ เอ็ม จี ซี แอล อี ห้าสิบสาม นะครับ บ้านนู้นเขาประกอบไทย บ้านนี้เขานำเข้าทั้งคันนะ ราคาเนี่ยผมว่าทำมาได้ดีมากนะสำหรับรถนำเข้าทั้งคันแบบนี้นะครับ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เทียบกับเบนซ์เขา เอ เอ็ม จี ซี แอล อี ห้าสาม เขา ห้าสองห้า ก็ต้องไปลองเลือกกันดูนะครับ ราคาต่างกันประมาณแสนห้าประมาณนี้นะครับ อันนี้ได้นำเข้าทั้งคัน แล้วก็ได้ความเท่นะครับ ที่เปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายใหม่ แล้วก็ได้การขับขี่ที่บอกเลยว่าอัปเกรดมาดีมากนะครับเป็นแบบ สี่สิบแปด โวลต์แล้วด้วยนะครับ ถือว่าครบถ้วนมากนะครับ แต่ท่านก็ต้องไปลองเลือกกันดูนะ ส่วนตัวถ้าเป็นผมผมจะไปมอง เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ มากกว่า เพราะว่าราคาดีกว่า แล้วก็ได้ สี่ ประตูด้วยนะครับ แต่ถ้าท่านอยากได้สปอร์ต อยากได้แบบว่า feel ไปรับสาวๆอะไรอย่างเงี้ย ตัว เอ็ม สี่ ศูนย์ ไอ ตัวนี้ก็น่ามองนะครับ ขับคนเดียวก็ได้ ไปกับเพื่อนก็ได้ ไปได้แบบครบถ้วนได้หลายแบบแน่นอนครับ ใครนะครับที่สนใจ The New BMW M สี่ สี่ ศูนย์ i xDrive ตัวนี้นะครับ หรือว่า BMW รุ่นอื่นนะครับ สามารถไปชมที่โชว์รูมของ BMW ทั่วประเทศเลยครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่งนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ